สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้เฮามีภารกิจสิไปคลองเตยเนาะ ไปหาซื้อเป็ด มาเฮ็ดตัวเป็ด ตัวเลือดเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่สถานีวัดมังกร เฮาสิเดินทางโดยรถไฟฟ้าเนาะพี่น้อง คนก็หลายๆได้คน
จะคือบ่ถือแนวมาใส่เป็ด
โอ้ยเขาก็มีให้
มือมันคือพายกระเป๋ามาใส่เป็ด
เฮาซื้อจากสถานีวัดมังกรไปขึ้นศูนย์เศรษฐกิจเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ตอนนี้สาวพิมพ์กำลังหาเงินอยู่ <laughs> อยากนอนก็อยากนอนเพิ่นว่าวันจันทร์บ่ได้หยุด มาพี่ เท่าใดค่าตั๋วรถนะ
58 บาทคนละ
คนละ20 บาทแต่นี่เด้อพี่น้องนะ แล้วก็พาย่างไวๆเดี๋ยว มันสิหนีบ <laughs> สาวพิมพ์ระยะแต่มันหนีบ เอาสิลงไหนซันทลา2บ่ นะนี่แหละ ตอนนี้ฮะก็ ย่างหาซานชาลา2อยู่โซนสุด อยู่นอนอยู่กับสาวพิมพ์ วันหยุดมีภารกิจ
คนละเท่าไหร่เอ่ย
ตลอด คนละ20 กว่าบาท <laughs> แล่นเอาเนาะ เกือบบ่ทันเนาะ แล่นจนห้างคำออกเนาะพี่น้อง
รถ Queen Sirikit Center Station. Please mind the gap between train and platform.
ฮอดแล้วเนาะ
อ้าวนึกว่าจะบอก
ศูนย์เศรษฐกิจ เดินทางแบบสะดวกสบาย เนาะ กันไปจะขึ้นคลองเตย มันก็สิมีบอกอยู่ อ่านป้ายเอาเด้อพี่น้องเด้อ เราก็จะออกมาสวน15 นาทีเนาะพี่น้องเนี่ย ชื่อสวนเลย มาครับก็เจอวิน
เออถ้าแม่นก็แม่นเฮาไปประตูนั่นมันสิเป็น
สาวพิมพ์ลงถีบเนาะ ไปหันก็เป็นสี่แยกคลองเตย มาฮอด สี่แยกเนาะ สี่แยกคลองเตยเลยพี่น้อง แยกพระรามสี่บ่เนี่ย โอ้ฮักกะฮู้เลยนี่ ทางหน้าเฮาก็สิเป็นตลาดคลองเตยแหล้วเนาะ เบิ่งเด้อสิถ่ายแยกนี่พี่น้องนี่ แยกพระราม4นั่นก็เป็นคลองเตยเนาะพี่น้องโอ้ครึ้มฝนฝนสิตกแล้วได้นี่ สะพานลอยเพิ่นก็เฮ็ดใหม่นี่ แต่ก่อนเป็นฮูปูพง ซุมื้อนี้ใหม่แล้วนี่ เบิ่งพี่น้องในมุมสูง เอาให้ระวังลงโขง <laughs> มาฮอดแล้วพี่น้อง ตลาดคลองเตย
แม่มันก็ต้องมี
3 ตัว 100 3 ตัว 100โอ้ คนหลายเลยเนาะพี่น้องตลาดใหญ่ ไปเบิ่งเป็ดบ่ เออนี่หมากกระโดดเนาะนี่ นี่เนี่ยหมากยังเถอะนะ
เนี่ยมันคือหมอ
มันกอกเลื่อม มันนี้เราสิมาซื้อเป็ดเนาะ
ว่าซื้อเป็ดอันนี้เมื่อลุงโทษตัวสูง
<laughs> มาตัวด้วย เรียนเป็ดนั่น
นั่นนี่วะ
เออก็เลือกเอาเลยนะห่านก็ได้ ห่านก็มีขายด้วยพี่น้อง
ตัวใหญ่
โลจักบาทครับเนี่ย
120
โล120สีอื่นบ่มี เอานั่นก็ได้เนาะ
ถามรถฟรีครับ
ครับผม ค่าทำนี่30 บาท ถ้า2ตัวนี้ก็
60
60 บาทเอาตัวใหญ่ๆนะครับเลยนั่นแหละ เป็ดน้อยหรือเป็ดใหญ่ <laughs> อย่าคือเป็ดน้อย
หืม
ฝากไว้นะครับเดี๋ยวมาเอานะโอเคครับไป
จ่ายตังค์เราก่อนก็ได้
เออจะ โอ้โห ตัวเด็กกับบักใหญ่เลย ไป ได้มาแล้วเป็ด2ตัว เป็ด2ตัวเท่าไหร่สะพิมพ์
800 1,768 บาท
700 กว่าบาทเนาะ2ตัว อยู่บ้านเฮาแพงกว่าหันได้ ตัว500
จักหวานหน่อยหนึ่ง
เอาได้ไหมแบบใดนี่ได้อยู่ลงยานางมีเบิด
เอาตัวไหน
พี่น้อง ครบสุดเลย เห็ดเพาะก็มี
เอาหน่อไม้อันนี้
สองถุงสองถุงร้อย
40
เนอะ เท่าไหร่นะ
เฮ้ยเอาหยังเอาผักกระแยงหรือเอาอันนี้
ผักขะแยะแล้วแสบเออ
หึ เข้าไปซอยนี้ค่ะ ทำกันมาเลยนะ
ถุงจักบาทอ่ะ
มันบ่มีเห็ดถอนมาอัน
เออนี่แหละนี่คือกันแหละเออ มาข้อก็มี ข้อก็มีพี่น้องเลย ก็แซ่บขนาดอยู่ตลาดคลองเตย มงเบา เผ็ดหวาน
มันยังจะมีคนเข้าใจผิดอีกเหรอ
เห็ดเพาะ
ใครว่าจะเข้าใจผิด
ตักติว โอ้ ยังขาดยังไง
อย่างค้าเลยแหละฮะ
ขายผักขายยา เทียบ
เขาว่าอะไร
โอ้ยเข้าไป <laughs> เบิ่งผักยัง
เอา
ป๊าดบังนาว เอารถ เอาตะแกะหนึ่ง เออ <laughs> มันเอาตะกะหนึ่ง
ตะกะหนึ่งจ้า
โอ้นี่แหละ ผักชีบัดเฮาพี่น้อง ดอกกระเจียวก็มี แหมดอกกระเจียว จะแซ่บ
คือมัวจะเช็คกล้องนะ
ขาโคกด้วยนี่ ปลาแดก
ของทอนยาน่ะทอนหายเลย
เออ เดินตลาดแรง ตลาดแรงคลองเตย
นี่ตะกร้าละ10 บาท
นี่เอาแบบนี้นะคะแมนมันนะ
มันบอกว่าแบบปอกแล้ว
อ๋อ เอ อย่างเรื่อยๆย่างหาซื้อของกินไอ้สะพิม สตอครึ่งโล นี่หน่อไม้
ไปหน่อไม้
แต่เขาเจ้าเธออยู่ นี่ว่าหมักม่วง นี่แหละมุนๆนี่ เออ มันแดงแห้ง จัดไปลูกหนึ่ง มาแต่เยาวราช <laughs> โอ้โหทางนี้ก็มีแต่หมู เอาเฮ็ดยังนะ
เฮ็ดอันนี้แหละ
เฮ็ดขอน
ถุงจักบาทเลยนะ
ถุงเท่าไหร่ก็10 20บ่
10 บาท ให้เอาให้เสีย
อู้นบักยาวเลยของ คลองเตยใหญ่ โซนหมูบ่เนี่ย ย่างหาเบิ่งเห็ดขมเป็น เพื่อจะได้เห็ดขมมาแกง
5 บาท 10 บาทคำใหญ่ๆด้วยจ้าชิงไว้ที่5 บาท
คนละวันไหน
เออ
คือดินเลย
คือดินบ่ พี่น้องเขาก็จะได้กลับเลยพี่น้องเลย นี่คือเขาได้นะพี่น้องเพียบเลยได้ยังไงสะพิมพ์ โอ้ โหบ่หลายเติบพี่น้องเลย สะพิมพ์หันมาจบคลิป จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย